ที่เมื่อสักครู่ท่านได้อ้างอิงว่าถามอะไรไปก็บอกเบิกไม่ได้เบิกไม่ได้จริงไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ครับผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีขออนุญาต
ท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตประท้วงสักนิดได้ไหมฮะ
น้อมนำกราบเรียนข้อมูลนะครับภายหลังจากที่ได้มีการประกาศสภาวะ
ครับ
เรื่องของภัยพิบัติ
ม
เราได้อพยพีพี่น้องประชาชนนะกว่า
ผู้ยกมือประท้วงยืนประท้วง
23,000 คน
ท่านก็ต้องอนุญาต
กำชับเลยค่ะเบิกได้เบิกไม่ได้คะผู้
มาอยู่ กับ
ท่านประ
เ
ว่าคะ
ธานครับ
ครับ
บิกได้ทั้งหมดครับส่วนเรื่องอาหารการกินมีทั้งบริจาคแล้วเรามีโรงครัวพระราชทานด้วยครับ
ครับขอ
ค่ะขอบคุณ
ท่านครับ
เดี๋ยวต้องฟังผู้ประท้วงก่อนครับเดี๋ยวเราท่านปีต่อได้อ่ะ
มากค่ะท่านผู้ว่าค่ะ ค่ะอันนั้นก็น่าที่จะเป็นข้อมูลที่ใช้เวลา
เดี๋ยวครับ
ถ้าแบบนี้
ที่มีอยู่
ถ้าแบบ
เราต้องขออนุญาตอย่างนี้เนื่องจากว่าตามข้อบังคับถ้าเขายืนยกมือประท้วงต้องให้เขาพูดประท้วงก่อนครับท่านประท้วงผิดข้อบังคับหรือว่าพาดพิงเชิญครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานได้ควบคุมการประชุมนะครับคือปกติเราเอ่ยถึงบุคคลภายนอกนี่ก็อันตรายอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้บุคคลภายนอกโฟนอินเข้ามาพวกผมเนี่ยสสพรรคภูมิใจไทยอยู่ที่เขตพื้นที่ผมโฟนอินให้เพื่อนสมาชิกผมมาถามบ้างได้ไหมล่ะครับถ้าอย่างนั้น ให้ท่านประธานควบคุมด้วยนะครับเอาชาวบ้านโทรมาบ้างได้ไหมล่ะครับ
ครับอันนี้ ก็ ครับ